สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Honda Civic FE นะครับ แนวทางนะครับ ป้ายแดงแต่งวันแรกนะครับผมกับสเต็ปเริ่มต้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า Civic FE คันนี้นะครับผมมีอะไรในชุดเริ่มต้นกันบ้างนะครับ แล้วก็ออกมาทรงประมาณไหนนะครับ ไว้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่ใช้ Honda Civic FE หรือว่าที่กำลังจะออก Honda Civic FE กันนะครับผมวันนี้นะครับโช้คสตาร์ทลูกค้านะครับ เน้นนุ่มเนียนนะครับผมไม่แข็งกระด้างนะครับ ใช้เป็นตัว Hdrive S Spec ตรงรุ่นนะครับผมตัวโช้คเป็นระบบ monotube นะครับ สูงต่ำสไลด์กระบอกได้ ปรับค่าแข็งอ่อนได้ 30 ระดับนะครับ ประกัน 2 ปีเต็มนะครับ ในชุดโช้คนะครับ ก็จะมีตัวโช้คนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ พร้อมคอยสปริงนะครับผมแล้วก็ในชุดก็จะมีลูกหมากกันโคลงมาให้ด้วยนะครับผมนะครับ เพิ่มการล้อนะครับ เพิ่มการแก้การล้อเอียงนะครับ หรือว่าลบ camber นะครับผม แก้ค่า camber มันลบนะครับ ด้วยตัวปรับ camber นะครับ จากค่าย Silver นะครับ Silver Camber Max นะครับ ตัวล้อนะครับเป็น TC 105X สี Hyper Black นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Atomic นะครับผม 18 กว้าง 8.5 Offset 35 นะครับผมนะครับรัดกับยางนะครับ Kumho นะครับ PS71 นะครับ ตัวนี้นะครับ 235 40 R18 นะครับผมในส่วนของขั้นตอนการติดตั้งปรับเซตนะครับ ติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับ ผมติดตั้งตามสูตรของทางร้าน HP และแม็กเราดังนั้นจบทรงหล่อ feeling ดีแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับ ของเจ้าตัว Hdrive S Spec ใน Honda Civic FE นะครับผมตัวโช้คนะครับเป็นระบบ monotube แล้วก็สามารถสไลด์กระบอกได้ในตัวนะครับผมปรับสูงต่ำได้โดยที่ไม่เสียค่า K สปริงนะครับสปริงด้านหน้าเป็นสปริงทรงโอ่งนะครับผมเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Hdrive และ S Spec นะครับผมช่วยในเรื่องของซับแรงกระแทกนะครับผมรู้สึกรถนุ่มเนียนขึ้นนะครับด้วยสปริงทรงโอ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คตัดด้านหลังพร้อมคอยสปริงนะครับตรงรุ่นนะครับผมนะครับตัวโช้คนะครับไม่มีการตัดต่อดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นโช้คสตรัทตรงรุ่นเลยนะครับผมนะครับปรับแข็งอ่อนได้ 30 ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับผมนะครับในส่วนของ feeling ของ Hdrive S Spec นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นุ่มเนียนกระชับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวปรับ camber นะครับ Silver Camber Max นะครับผมอันนี้เรายังไม่ได้ทำการยึดน็อตล็อกน็อตนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการตั้งตัวค่า camber ก่อนนะครับผมนะครับ camber นะครับไม่ได้ถึงเวลาใส่เข้าไปแล้วจบเลยนะครับ มันจะมีการตั้งแล้วก็ดูค่าจากเครื่องตั้งศูนย์นะครับผมเพื่อดูค่า camber ค่า toe ต่างๆนะครับผมให้มัน balance กับตัวรถนะครับผมเพื่อการขับขี่ที่ดีนะครับผมดังนั้นนะครับใส่ตัว camber นะครับควรตั้งศูนย์นะครับเพื่อให้รู้ค่าที่ชัดเจนของตัวค่า camber นะครับแล้วก็เวลาเราตั้ง camber ด้านหลังแล้วนะครับ ศูนย์ด้านหน้านะครับ ค่าโทรด้านหน้าก็จะเพี้ยนตามนะครับ ดังนั้นเราจะทำการตั้งค่าด้านหลังก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตั้งด้านหน้าตามนะครับผม เรามีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการลูกค้าที่ร้านเลยนะครับหนึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยว่างานออกมาดีและเนียนแน่นอนนะครับ เพราะเรา ติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ด้วยช่างชุดเดียวกันนะครับผมดังนั้นเนื้องานมันจะออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับผมนะครับ ในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์ตรงนะครับ มากกว่า 10 ปี ดังนั้นนะครับ ผมมาที่เราจบเนียนแน่นอนนะครับ1ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ2ถ้าเกิดมีปัญหานะครับ พวงมาลัยเอียงพวงมาลัยไม่ตรงรถยังกินซ้ายกินขวาอยู่นะครับ ลูกค้าก็สามารถกลับมาแก้ไขที่เราได้ฟรีนะครับในระยะเวลา 7 วันนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปหาที่แก้ที่อื่นนะครับ ดังนั้นเรารับจบนะครับผมนะครับ หลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งงานได้นะครับสำหรับเจ้า Honda Civic FE สีขาวป้ายแดงวันแรกวันนี้ครับกับสเต็ปล้อยางโช้คแล้วก็ตัวปรับแคมเบอร์นะครับผม ลูกค้านะครับ เน้นทรงเตี้ยๆซิ่งๆนะครับผมทรงบอกเลยว่าทรงถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับทรงนี้นะครับผมกับราคาที่สมเหตุสมผลนะครับกับ HP Automax ของเรานะครับผม ทรงวันนี้นะครับทรงหล่อๆฟิตๆมิดๆแบบนี้เลยนะครับผมกับเจ้า Honda Civic FE นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง LINE ID แฟนเพจ Facebook HP Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับผม เรา คัดสรรสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับ พร้อมการติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับ ผมด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานนะครับ และที่สำคัญ เราพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับ ไม่มีการนำรถลูกค้าออกไปตั้งศูนย์ด้านนอกนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดกับรถของคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ เพื่อให้ในเนื้องานนะครับ มันออกมาทิศทางเดียวกัน เวลาลูกค้าใช้งานมีปัญหามีอะไรแบบนี้ จะได้กลับมาแก้ไขที่เดียวนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ